คุณโพล่าบอกว่าพ่อจ๋าไม่ต้องส่งเสียแค่มาเหมาน้ำเต้าหู้หน่อย
เพจ
ที่ไหนที่ไหน
ไอ้เหี้ยแล้วส่งมาถึงนี่เหรอวะเฮ้ยมึงไปเหมาน้ำเต้าหู้มาดิ
ที่ไหน
น้ำเต้าหู้ขายเหมาหมดจากการมาเอามาส่งที่เอเได้ไหม เหมาแล้วเฮ้ยผมบอกเหมาแล้วไปจัดการเคลียร์เลยโบราณน้ำเต้าหู้เท่าไหร่เหมาเดี๋ยวทีมงานติดต่อไปส่งมาที่สยามอินเตอร์เดี๋ยวโอนเงินไปให้
ถามว่าสวัสดีค่ะหัวหน้า
จบ โอเคนะครับ ชนแก้ว ชนขวด
จัดไปครับ
ตำ
วันนี้มาช้า
น้ำเต้าหู้200 ขวดเป็นเงิน 2,000 บาทก็ไม่แพงมากนะ
ไม่แพงอร่อยด้วยคุณนี้
คุณนี้ลูกกูหวังว่าคงเข้ามาดูใครอยากจะขายอะไรใครอยากจะฝากอะไรในเพจสยามอินเตอร์มึงฝากเลยขายอะไรถ้าขายดีเดี๋ยวกูซื้อเลย
อุดหนุนด้วย
อุดหนุนด้วยกุ้งหอยปูปลาอะไรแม่งดีกูซื้อได้กูซื้อเลยแล้วแจกพนักงานโอ้พนักงานที่นี่กินดีอยู่ดีเลยนะ
กินดีอยู่ดีเลย
ดีเลยนะพอดีมีลูกเพจมาบอกว่าขายน้ำเต้าหู้เนาะแหมบอกเป็นลงเป็นลูกก็เห็นบอกขายน้ำเต้าหู้งั้นช่วยเหมาซื้อแล้วกัน 2,000 บาท
2,000 บาท
ก็200 ขวด
200 ขวด
นะวันนี้ใครมีขายอะไรบอกด้วยเพื่ออุดหนุนได้เราจะอุดหนุนเปิดร้านอะไรก็มาฝากไว้ได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เนี่ยดีพี่มีประโยชน์
มีประโยชน์
ไม่แพง
ใช่อะไรครับ
ขายมะขามสดๆจากสวนเอาไหมคะ
ขายมะขามสวนจากสดๆเอาไหมคะจัดแม่งไป
จัดมาดิ
2,000 วันพฤหัสเอามาส่งด้วย
ต้นขวด
หมูกรอบสั่งมันไป1,000ของที่ฝากขายอย่าใส่ยามานะครับ ตายหาทั้งบริษัทเลยนะครับนี่แจกทั้งบริษัทเลยนะครับลูกค้าร
อตั้งนานพ่อจ๋า
พ่อจ๋าพอแล้วกูสั่งมึงปีละครั้ง กูไม่สั่งเยอะแล้วกูเปลืองตังค์กูสั่งคนอื่นบ้างมาเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดู